เร็วขอเพลงพี่ใบเตยหน่อยให้พี่เตยแบบว่ามาแบบว่า
มาเล ย
dance ไปกับพวกเราแล้วพี่เตยก็คือสวยไม่ไหวสวยมาก
เออ
มึงแล้วเขานอนกับมึงไหม
ใช่
พี่พุทธไปชุดนอน2 วันเลย
จริงแล้วกินข้าวด้วยกันเขาบอกว่ากูเปิดแบบพี่ปุดก็ป้อนข้าวกูแล้วเขาบอกเหมือนป้อนข้าวหมา เหมือนพาลูกมาซาฟารีเวิลด์
เสียใจว่ะ
เพลงของพี่ใบเตยเหรอเพลงนี้
เสียใจว่ะ
เออมึงก็ได้แค่นั่งตรงนี้ไงของกูคือบนเตียงอาเจน
เสียใจว่ะ
ตอนที่พี่พุทธมาตรงนี้มึงได้แค่แบบนั่งเก้าอี้อย่างเงี้ยแต่ของกูบนเตียงค่ะ
เขาทำอะไรมึงมั่ง
ป้อนข้าว ป้อนน้ำ แล้วเขาก็
มึงเป็นอัมพาตไง
<laughs>
นะ พี่พุทธขา หนูเสียใจ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ให้เขาเลือกค่ะ
หนูเสียใจค่ะ
นะคะเออ
หนูเสียใจในตัวบูม
เพราะว่ากูแย่งความรักไปจากมึง
ถ้ามึงรักกูจริงมึงต้องปิดประตูตอนพี่พุทธไปหามึงก็ต้องบอกว่าห้องเต็มค่ะไปบ้านเจนดีไหมคะ
มึงเขาเลือกกูกับเพื่อนเรื่องนี้กูขอเถอะ2 วันเลยนะ
แล้วฉันเลือกอะไรได้ไหม
กูขอโทษมึงจริงๆนะ
กูเสียใจในตัวมึงมาก
แต่ตอนนี้
ถ้าเป็นกูก็จะบอกว่าบ้านเจนแอร์เย็นนู่นนี่นั่น นี่มึง welcome อ่ะ
แต่บ้านมึงไม่มีหมาไงคะ
มึงไง
ชอบหมานี่กูชอบหมา
อ่ะพรุ่งนี้ไปจตุจักรเลยซื้อหมา10 ตัว
มึงเลี้ยงอีบีกัน มึง แต่ตอนนี้แม่เราจะเข้ากินกี่โมง
มาแล้วเนี่ยเอาดนตรีต้อนรับพี่เตยเลยดีกว่าเลย
มาเลยค่ะ
คิดถึงหลาวแล้วนี่
แม่ กี่ตุ้งม้วนกลาง
โอ้
มันตรงกลางเลย
ไม่แล้วรอบนี้แม่นึกว่าแม่ต้องนั่งพื้นแบบว่าบ้านๆเหมือนเดิม
นี่แต่งตัวมานั่งพื้นเหรอ
<laughs> ใช่
เออ ดูชุดแต่งตัวมานั่งพื้นกับแม่
แหมพี่เตยแต่งตัวแบบนี้มาแล้วให้เราพานั่งพื้น
ใช่เรานึกว่ามุมไลฟ์ของตัวเองไม่ไลฟ์ที่นี่แล้ว
แม่ หลายอันมาราธอนเพื่อนหยุดวันที่เพื่อนหยุด
อ๋อ
เพื่อนหยุด3 วัน
มันไม่หยุด
น้องยูไปไหนเนี่ยผู้ชายไป
เออ
โอ้แม่ก็มาถึงก็ถามหาผัวหนูกลางทุ่ง
ไหนอ่ะ โอ้
เออ
นาผัวหนูพาลูกไปนอน แล้วผัวแม่ล่ะ
ไม่นึกว่าไปถ่ายหนังอยู่ด้วยกันเขาหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วถ่ายหมดแล้ว
หมดแล้วแต่ว่าพี่แมนน่าจะเยอะกว่า
อืม
เม็ดแล้วเม็ดแล้ว
แม่แล้วรอชมเขาเล่นหนังเรื่อง
เหมือนกันรอชม
เอ
เดียวกัน
ใช่เรื่อง
อ
คุณยายสปีดเหมาะกับยายบูมมากเรื่อง
อ่ะขยับ
เนี่ย
นี้คุณยายสปีด
ไปทางนั้นอีกบูมก็เดี๋ยวไปอีกกูไม่ไปหลุดเฟรมโอเค
มาไม่มา
เป็นมันคือตรงไหนอ่ะ
เออ
นี่แม่กล้องอยู่นี่
โอ้ยอลังการมากอันไม่อลังการมากสวัสดี
ใช่ต้อนรับพี่เตยแหละ
หนูไม่ได้แต่งหน้าเพราะเครื่องสำอางแม่
ค่ะ
นี่พี่เตยมาคนดู15,000เล
ว้า
เย
ย้
ขอหัวใจรัวๆหน่อยขอหัวใจรัวๆเปิดการมองเห็นให้แม่หน่อยนะคะ
อืม
ถ้าได้2 ล้านใจ
2 ล้านใจนี่ล้านเท่าไหร่แล้ว1.6
บูม
ล้านเมื่อกี้1.6 ล้านมั้ยดูมาเมื่อกี้กดหัวใจรัวๆบอกลูกสาวใน
จริงเหรอ
เออ
ไลฟ์อยู่ ว่ารอแม่ด้วยรอแม่ด้วย
อ่า แม่ขายอะไรอ่ะ
นี่คือแบรนด์ตัวเองคือคราวที่แล้วมาแบรนด์ชาวบ้านเนาะนี่คือของตัวเองเลย B Booty ผลิตเอ้ง
โอ my god
B Booty ผลิตเอง
โอ้โห
ไม่เมื่อกี้มึงบอกว่ามึงอ่านไม่ออกอยู่เลยแบรนด์แม่
B Booty ไง
แม่
บีบู ตี้
เออ
Booty you know Booty
เนี่ยหนูเนี่ยอ่านได
B Booty ค่ะผลิตเอง
้
มันคืออะไรคะพี่เตย
ก็คือเป็นแบรนด์ของพี่เตยเลยเครื่องสำอางมีแป้งมีลิปมีคอนซีลเลอร์คือต้อง
อืม
อืม
อย่าบอกว่าผลิตเองคนผลิตอะคือเฮียฮอ
เออ
เฮีย
<laughs> แล้วก็มาให้ใบเตยขาย
วิเลิศแล้วเมื่อไหร่เฮียจะมาล่ะ
ค่ะ เฮีย
เฮียขากลับเรียนเชิญ
เฮียก็อยากจะมาอยู่แต่ว่าช่วงนี้เฮียแบบค่อนข้างขัดข้องนิดหน่อย <laughs> เฮียติดธุระด่วน
หรือว่าหนูไปไลฟ์ที่ช่อง อย่าไปพูดอย่างนั้นกับเฮียเนาะ อ๋อ ของพี่เตยเสียงกล้องนิดนึงค่ะทีมงาน
เออ
กล้องไหมคะ อ๋อ
ขอกลับด้านกลับด้าน
<laughs> สวยจังตายวงแหละวันนี้
ต้องช่วยตอนรับพี่เตยมาไม่ใช่ช่วยเรา
ไอ้ <laughs> คนใต้
แม่หนูอยากรู้จังเลยว่าสวยตายโหงนี่สวยเหมือนผีตายโหงหรือว่าอะไร
<laughs> ไม่ใช่ดิ
อันนั้นอันนี้หนูคนไทยอะหนูไม่ใช่คนใต้หนูถามแทนคนไทยคนที่ไม่ใช่คนใต้สวยตายโหงนี่คือเจนสวยเหมือนผีตายโหงเหรอ
สวย สวยมาก <laughs> ใช่ คนใต้ว่าสวยไต่ห้องก็สวยสวยมากสวย ชุดสวยชิบหายเลยอ่ะเข้าใจไหม
โอ้โห
เออ
สวยมากๆเลย
อะแต่ว่ามีอยู่คำหนึ่งที่สวยกว่านี้อีก
ยังไง
ไอ้ยีบุ้มสวยเหมือนเปรต
<laughs> ใช่
อันเนี้ยดี
สวยมันเปรตเลยสวยแบบสวยอาขาดเออสวยอ่ะ
จริงอันเนี้ยคนใต้เขาชมกันไอ้ยีบุ้มสวยเหมือนเปรตเลย
มันเปรตอ่ะ ใช่เหรอลูก
ไม่ต่างจากตายโหงหรอกกูว่า
เออแม่งั้นพาพี่พุทธไปนอนที่บ้าน
เออ
ไม่แต่สวยตายโหงคือสวยมากๆจริงๆบ้านเราคือคำชม
จริง
อืม
คนใต้คือคำชมสวย
เออ เนี่ยเห็นไหมเขาบอกว่าสวยจริงเห็นไหมสวยเหมือนเปรตคือสวยจริง
เอ็นไม้อะ
เห็นเปล่าบอกแล้วมึงไม่เชื่อ
กู กูคบใครได้บ้างเนี่ยในไลฟ์เนี่ย
อ่ะแม่เร็วๆเดี๋ยวคนลด
เออมา
ลูกค้าค่ะโปรเลยนะคะปกติเนี่ยนะคะคือเราขายกันหน้าร้านที่ผ่านมาปีที่แล้วอันนี้ผลิตมาทั้งหมดนะคะ
โปรเลยขอโปร
อืม
ขายตั้งแต่ปีที่แล้วเปิดตัวนะคะจะบอกว่าราคาก็คือแบบจึ้งมากแต่วันนี้ไลฟ์น้องเจนนี่นะขอราคาเดียวทุกอย่างเลยว่าจะเป็นลิปนะคะไม่ว่าจะเป็นคอนซีลเลอร์ไม่ว่าจะเป็นแป้งแป้งขายดีที่สุดนะคะลิปขายมา 4,000 แท่งแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้วันเดียวเลยนะเจนนี่นะขอราคาเดียวทุกชิ้นเลยทุกสีทุกเบอร์นะคะทุกอย่าง199ค่ะ
ค่ะ
จบ มาแม่หนู
ตอนแรกเนี่ยลูกน้องเนี่ยเขียนราคามานะคะหลังบ้านเขียนราคามา 229บอกไม่ต้อง
เฮ้ย แม่
มาไลฟ์เจนนี่199 จ้าว้าย
พี่เตย เร็วคนได้เท่าไหร
เขาได้ 165
หุยมีคนได้ถูกกว่านี้เหรอ
อะไรอ่ะ
วันนี้ไม่มีกำไรเลยนะ <laughs> เทล้วนๆวันนี้เทล้วนๆใครมีคูปองก็กดไปเลยค่ะกดไปเลย
พี่เตย เอามาเรามาดูสีกัน
โอ้โห
กดไปเลยนะคะสี
ดีกว่า
แม่ดูสิ
ลิปมีสีบนนี้เอามาให้เผื่อทั้งสองถุงทั้งสองคนนะ
หนูไม่แต่งหน้าเพราะเครื่องสำอางแม่อย่างเดียว
อยากให้แบบ
ใช่มันมาสายมันไม่ได้เกี่ยวกับเครื่องสำอางพี่เตย
<laughs> มาใช้เหมือนกันเหรอฉันว่าฉันมาใช้คนเดียวมาใช้แล้วนะ
เอา ด่านใต้ออกผู้ตายว่องเราเตยติดดีแบบนี้อะ
ลิปดีมาร์กลิปดีมาร์กเป็นลิป duo นะคะ Duo Bomb Duo Bomb นะคะด้านหนึ่งเป็น matte ด้านหนึ่งเป็น gloss คือทุกคนรู้จักดีทุกคนเอามาไลฟ์วันนี้เพราะว่าคราวที่แล้วน้องเจนนี่แบบว่าแม่บอกว่าแบบเจนนี่บอกว่าแม่ไม่มีแบรนด์ของตัวเองมาขายเหรอนี่ไงวันนี้มาแล้วนะคะ
อืม
โอ้พี่เตยแล้วสองหัวมันต่างกัน
มาแล้ว
แม่แต่งให้ลูก
ยังไงอะ
สองหัว
เลยเนี่ย
ด้านหนึ่ง matte ด้านหนึ่ง gloss นะคะก็คือใช้ matte ก่อนใช้ matte ก่อน
อ๋ออันนี้ 01อ่ะ
ใช้ matte ก่อน
นี่ 01จะได้2สีแบบนี้เลย
ใช่ค่ะแล้วก็ด้านหนึ่ง gloss นะคะ
มาดู 02
ถูกมากทุกคนค่ะ199หุยมีคนได้แบบว่า169กดเลยทุกคนค่ะกดได้ทุกอย่างทุกอย่าง
เว้ย ทุกคน
199เลยวันนี้ในตะกร้าแบบอันเดียวเลย
พี่ ลองซูมดูนะหนูจะบอกว่า ปาดเดียวจึ้งเลยอ่ะนี่
ปาดเดียวจึ้งเลย
หู
ลิปจึ้งตอนนอน
ปิดข้างหนึ่ง
ตรงนี้โอ้นอน อ๋ออันนี้มี gloss ด้วยมี gloss ด้วย
มี gloss ค่ะด้านหนึ่งเป็น gloss ด้านหนึ่งเป็น matte แค่นั้นเลย
อันนี้เบอร์1เบอร์ 2 เดี๋ยวหนูไปเบอร์3แป๊บหนึ่งนะแม่
ใครจะเลือกทา gloss ทา matte ได้เลยอุ้ยลูกสาวสวอตให้กูด้วยรักตรงนี้แหละ
ส่งนี้โอ้นอนนี่เดี๋ยวสวยใกล้เอา เรียกแป้งเป็นลิปเรียกลิปเป็นแป้งเอ้าสวัสดีค่ะเข้ามาแล้วพี่ลูก
นี่ ทุกคนดู นี่ทุกคนดูนี่แม่หนูทาครึ่งหนึ่ง
จึงมากแป้งแม่ปกปิดเนียนเรียบแบบไม่มโน
เบอร์หนึ่งอะ
เอาก็เขาตัวขาว
นี่ไงมึงก็คงคอนเซ็ปต์สวยเหมือนเปรตนั่น
ตัวข้าวช่วม
อ่ะกูก่อนเทปมา
บ้านไม่บ้านเราเรียกข้าวช่วม
เออ
นี่ไงหนูจะทาข้างหนึ่ง
อุ้ยตายเลยรีบดีจัง
ลิปดีมากนะคะทุกอย่างดีหมดเลยอะคอนซีลเลอร์ดีที่สุดเลยเป็นสินค้าตัวล่าสุดของเรานะคะเป็นสินค้าตัวล่าสุดของเราคอนซีล
เท่านั้น
คอนซีลเลอร์นี้ใช้ทำอะไรนะแม่
เลอร์มี4 เบอร์ ใต้ตาปกปิดรอยดำรอยแดงฝ้ากระ
ค่ะ
จุดด่างดำใดๆบนใบหน้ารอยปื้นดำนะคะใต้ตาเป็นสำคัญรอยจุดสิวผิวที่ไม่งามอ่ะ
โอ้
จุดแตะแต้มได้เลยนะคะสำหรับคอนซีลเลอร์
เนี่ย ทุกคนอ่ะ อันนี้รีบหนูสรุปให้อีกทีนึงนะคะจะได้ไปตัวอื่นเนาะมีเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4เพิ่งรู้แล้วเบอร์1กูทาเต็มพื้นที่เบอร์4ไม่มีที่อยู่แล้วเบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4นะคะมี matte กับ gloss
รสจังเลยอ่ะ รักจังเลยอ่ะหนูเศร้านี่
ติดดีจังเดี๋ยวหนูใช้ถึงสีพี่เตยรอสีอะไรดีพี่เตยว่าหนูทาสีอะไร
เบอร์หนึ่งไปเลยคริสต์มาส
เบอร์คริสต์มาส
หนูทาสีแดงหนูจะสวยเหรอ
คริสต์มาส สวยเลย
หนูไม่เคยมั่นใจเลยว่าหนูทาสีแดงสวย
ลองทาตะ
ลองได้ไหมลองได้ไหมอยากเห็น
เอา matte ก่อนใช่ไหม
คืนนี้นะทา
แมทก่อนค่ะ
ก่อนนอนเลยนะให้น้องยิวแลนะ
ตาย
ไว
แดงอยู่แล้วแดงไปเลยนะวะ
้
โอ้โหแม่แล้วหนูต้องเบอร์อะไร
เดี๋ยวนี้เขา หนูเหรออ่ะเบอร์3
นะหนูเบอร์สาม
เบอร์3เบอร์3เป็นเบอร์ที่กลางๆเป็นเบอร์ที่ขายดีที่สุดด้วย
ตายเลยเจนนี่
ลองลงมาสีแดง
แดงแปรด
สวยมาก
อันหนูทาครึ่งเดียว
ใช่จ้ะ
นี่ก็แกติดดีตาย
ติดดีเป็นติดจึ้งติดทนติดนานนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าช่วยในเรื่องของความปากแห้งปากลอกปากทุกอย่างนะคะช่วยมีบำรุงมี
อืม
jojoba oil เป็นส่วนบำรุงเป็นหลักนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ปากไม่แห้งลบรอยแตกของปากรอยแตกทุกอย่างรอยที่แบบว่าเขาเรียกว่าเวลาปากเรามีร่องปากอะไรเงี้ยลิปใบเตยแบบบีบูตี้ช่วยได้หมด
อันนี้กลอสนะแม่นะ
นี่ของหนู
ใช่ค่ะ
อุ๊ย
ได้ราคาเท่าไหร่กันบ้างจ๊ะ
โอเคไหมอ่ะ
ชีสวยแดงนางร้ายเขาว่าแดงนางร้ายนางร้ายมากแม่เจนสวยเลยไหมเห็นไหม นี่
นี่เดี๋ยวขึ้นเลย
อ่ะกูเต้นกันไปเถอะก็ซูมมึง
<laughs> 165ได้ถูกมาก
165
รักเมียขึ้นมานิดๆโคตรแมนกับยองยิวบอกรักเมียขึ้นมานิดๆ
รักเมียขึ้นนะ
<laughs> รักเมียขึ้นมานิดๆเลยเหรอคะ
อันนี้ได้หนึ่งชิ้นนะลูกค้า
ค่ะ199ลูกชิ้นกดไปเลยลูกค้ากดรัวๆเลย
โอ้ถูกจัง
จะกี่ออเดอร์แป้งปกปิดทุกอย่างนะคะปกปิดทนนานเอาอยู่22ชั่วโมง
เออ
ไม่ใช่24ได้ 22
เลิศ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 
ทุกอย่างราคาเดียวกันทุกอย่างเลยค่ะกดรัวๆเลยนะคะคอนซีลเลอร์เหมือนกันนะคะได้165วันนี้ลูกค้าได้ราคาที่แบบ
โอ
ถูก้มากๆเลยอ่ะ
ไข่หวานหลิวยิวโล่นากินหรอบล็อกดิ
ก็หล่อจริงๆ
ผัวแม่ก็หล่อ
ไม่ เถียงเลย
ผัวแม่ก็หล่อแม่ใบขายเก่ง
ไม่หล่อแก่เรารักเด็กคะ
แม่ใบ ลูกค้าบอกว่าทา02ให้ดูหน่อย
ค่ะ02 02อ่ะ02นะคะขอเป็นด้าน gloss เลยละกัน
02เป็นเบอร์สวยหวาน
แป้งหรือเปล่า
เอ๊ะมันว่ายิวโล่ทุกคนอยากตบเมียยิวหัวเลยต่อ
กูชอบเนี่ย
พี่แมน
อ๋อ
<laughs> พี่แมนมองจากตรงนี้
เอ้าพี่แมนเหรอ ขอโทษค่ะเฮียหนูนึกว่าใคร
ไม่ต้องขอโทษ เต็มที่เลยลูก
ถึงเลยว่ามันเดี๋ยว
02สวยค่ะ02นูดอ่อนคุณหนูชมพูหวานๆแบบชุดแม่วันนี้คือ02โอเค
โอเค
นี่นะคะ 02
พี่เตย พี่เตยทา02เลยใช่ไหมอุ้ยสวยอ่ะ
ใช่ค่ะ
แหล่ปากพี่เตยทุกคนซูมปากพี่เตยหน่อยพี่
02
เตยสวยมาก โอ้โหนี่02
นี่คือ
เลิศ
โอ้โห
01นะคะ
01แบบเจนนี่
และนี่คือหน้าเบอร์01จึงสุด
สวยแล้วแม่
<laughs> กูชอบ
ดูสวยแล้วอะ
โอ้โห
สวยมากร้องเพลงเรียกยอด
แม่เราก็เถิบไปอีกโอเค
ร้องเพลงเรียกยอด <laughs> ยิ่งอยู่กับเธอไปหาเจนนี่ทางนี้
เจนนี่ดูเราไปแล้ว
ร้องเพลงเรียกยอดคราวที่แล้วเราร้องอะไรนะรู้ไหมว่าเจนนี่คราวที่แล้วแม่ร้องบทเพลงนี้แด่หัวใจที่แตกสลายอะหลังจากวันนั้นอะไปคอนเสิร์ตอะโดนร้องเพลงนี้ทุกเวที
พี่เตยร้องหน่อย เพราะคนขอไงพี่เตยร้องเอาจริงนะร้องเพราะกว่า
ทุกเวที
อันนี้บ้านน้อง
ต้นฉบับ
ไม่จริง
เจนนี่ด้วยปะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
วันนั้นใครอ่ะ
โอ้ยกับบริการหนูเองค่ะ
ตกใจนึกว่าโจร
อุ้ยตกใจใช่คนอื่นนึกว่าโจรเนี่ยกูนึกว่าผีเลยตอนแรกกูฮะ
โอ้เดี๋ยวนี้เขาดังมาก
<laughs> ไม่ใช่
ใครอ่ะ
พี่เขาชื่ออดัมค่ะเป็นบอดี้การ์ด
บอดี้การ์ด
ใช
เห็นแล้วแบบอยากจะข้ามไปฝั่งนู้น
่ โอ้ย
เออ
อ้าวหรอ
แค่ลงน้ำไปแค่ตุ้มเนี่ย
หล่อหล่อหล่อหรอ
โอ้โหแม
โอ้เดี๋ยวแม่รอดูตอนเดินออก
่
เดี๋ยวรอ
แม่เรา
มานะ
แล้วมันต้องจ้างบอดี้การ์ดขนาดนี้เลยเห
ดูสิ
ผัวเป็นคนหามาถ้าหนูหาเอง
รอ
เออ
อะไม่มีทางผ่าน
อ่ะต่อที่แป้งได้ไหม
อะไรล่ะ
โอ้พี่ลูกมาเร็ว
มาเดี๋ยวทาให้เดี๋ยวทาให้
ไม่เขาบอกให้ร้องเพลงอันนี้เลย
ร้องไปเลย
อีกเพลงหนึ่งร้องตลอดกูเพียงกาวีเขียนบทก่อน
จากใจกับอันนั้นไม่ใช่ของหนูหนูก็ cover เขาเหมือนกัน
แต่ว่าเราถือว่าเป็นเพลงของลูกสาวเพราะยอดวิวลูกสาวเยอะมากลูกสาวก็ร้องเพราะที่สุดกูใช้นามว่าสุนทรภู่เล่าคำว่ารักของตัวกูอะไรนะ
หมดเวลาแล้วที่เตยร้องไปเมื่อกี้
เออ
ทำไมอ่ะ
ไม่พี่รู้
ก็เราไม่ได้มาเน้นขายอยู่แล้วเรามาเน้นข่าว
ขอ
กูชอบแม่
ขายแป้งต่อนิดนึง
เอามาพี่เลย
อะไรอีกอีลูก
พี่พงษ์ใช้อะไรเพราะว่าแบรนด์บอกว่านี่อันนี้คือหน้าสดจริงๆนะเดี๋ยวให้ดูหน้าที่แบบ
อ่า
มีร่องรอยของเรา ซึ่งอันนี้คือแป้งที่เขาเอามาให้น้องเจนใช้เหรอคะวันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
โอ้เลิศมาก อันนี้ต้องใช้เบอร์3 นะคะ
ไม่นี่ตัวเราเทสมาแล้วไง
อ่ะทุกคนดูหน้าพี่ลูกนะ
อ๋อ เดี๋ยวให้ดูสองฝั่งแล้วกันนะนี่
เร็ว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 อีก 2 นาท
กดเลยกดเลยกดเลีย
ปกติเราเคยขายประมาณ700กว่าบาทตอนเปิดตัว
แน่นอกว่ะ
700กว่าบาทวันนี้เหลือ199 บาท
โอ้โหแล้วลิปเช็ดไม่ออกด้วยนะ
ใช่ค่ะ
แต่ไม่ออก
ใช่เช็ดไม่ออก
ให้น้อง เจนสับแล้วน้องเจนเปลี่ยนเป็นสีเบอร์ 2
เช็ดไม่หลุด
เนาะ
แต่เบอร์นี้แหละจึ้งแล้วเบอร์นี้แหละรับทรัพย์
ใช่
บอกเลย
เออไปเอา cleansing มาไปน่าจะต้อง
มันมึงกินไก่ดิบมา
เต
cleansing เลยอ่ะ
ยร้องเพลงกับเจนนี่ฟิลฟิลพี่แมนโอ้ย
อืม พี่แม่ไม่มาเหรอ
ป๊าป๊าหยุดนั่นไม่มาไม่ให้มาลูกบล็อก
ขอบคุณนะคะพี่โบบอกว่าสั่งแล้วนะแป้งเนี่ยออยเชอร์แตมบอกใช้ดี
ขอบคุณค่ะทีมจกทุกคน
โอ้ยตาย
เนี่ยลูกสาวเดดอมทั้งนั้นเลยเนี่ยจกหมดเลยจกหมด
เอ็นดูชื่อทีมมากอ่ะข้างหน้าเป็นไงบ้างน้องเจนเห็นจากตาเปล่า
แอปซื้อ
เอาจริงๆนะพี่ลุงมันเนียนมาก
โอเค
มันปิดดีมาก
โอเค
ใช่ค่ะปกปิดคุม
โอ้โห
เพราะฉะนั้นควรจะแต่งหน้ามา
มันเอาอยู่
<laughs> เนาะ
แต่ขนตาจึ้งเนาะของพี่
lifting มาไม่ได้ต่อนะขนตาจริง
อ๋อ เลิศบูมมึงดูขนตาพี่
โอ้ยมีแต่คนทักขนตานาง
เลิศนะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็น
เนาะ
อีบูม
ไหมเห็นไหม
เลิศนะ
ทาอีกเร็วของมึงยังไม่ขาวอะทาอีก
โอ้
ถามจริง
<laughs>
อีดอกกูข่าวแล้วนะ
กูประชด
อือหือชอบอ่ะชอบเบอร์
เออ
ซื้อแล้วค่ะขอบคุณนะคะ
หนึ่งว่ะ
เขาบอกว่าแป้งดีจริงค่ะ
น
แป้งดีจริงค่ะ
ี่
เขาบอกว่าเดี๋ยวตอนหมดเวลาเต้นแน่นอกโชว์กันหน่อย
แป้งขายดี
เอาไป
อ่ะ
เออ
ผสม
เฮียจะเก็บลิขสิทธิ์ไหม
ไม่เก็บ
เพราะว่าเราขายของ
ไม่เก็บเลยคราวที่แล้วก็ไม่
ใช
เฮียอยู่
เก็บค่ราวที่เราก็เปิดกันสนั่น
เฮียน่ารักจัง
ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลยนะคะลองมาเก็บสิ
โอ้
โอ้ย
เออลองมา
พี่
เออเจ้าของเพลง
เก็บสีเจนนี่จ่าย
เตยต่อสัญญาใช่ไหม
<laughs> ลูกจ่ายเอง
อยู่ในสัญญาค่ะ
อยู่ในสัญญาค่ะลูกใช้เพลงได้หมดเลยใช้ได้ทุกเพลงเลยลูก
โอ้ยพี่เตยเฮียน่ารักเนาะ
ใช้ไปเลยใช่
เป็นแป้งนะคะทุกคนที่เราทาอยู่
อืม บูมทาริปเบอร์สี่หน่อยเบอร์ไหนเนาะสู
อืม
นี่เบอร์สีก็คือสีน้ำตาลแดงสีน้ำตาลแดง
สีน้ำตาลแดงค่ะมา
เร็ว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 เวลาเดินเรื่อยเด้
นะคะ
จะ
อ
กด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 
หมดเวลาแล้ว อ่ะให้ดู
อีก25วิแล้ว
ประมาณนี้
อีก25วินะคะกดเลยใครอยากได้ลิปกดลิปคอนซีลเลอร์กดเลยแป้งกดได้เลยทุกเบอร์นะคะทุกเบอร์ทุกสี
เลิศแม่
ตัวแป้งเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะ
คุณใบเตยสี 02ค่ะ02
เป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะทุกคนปกปิดคุมมันกันเหงื่อ
ใช่ค่ะแม่ใบสี 02 ค่ะ
เล
เอิอ
ศ
อุ๊ยอุ๊ยพี่ภูมิในกล้องเธอสวยมากเลยนะเนี่ย
ใช่ก็นี่เพิ่งแต่งหน้าของแม่เลยนะเนี่ยหนูไม่ได้แต่ง
จริง
เลิ
หน้ามาเพื่อใช้ของแม่
จึง
ศเขาบอกบูมทาสวย
จริงแม่
ขอบพระคุณมากเลยค่ะ
มาก
หนูดูเป็นคนตอแหลเหรอแม่
รักที่สุดไม่เลยลูกจริงใจเสมอ <laughs> ใช่ค่ะไม่หลุดเลยกินน้ำไม่หลุดจูบไม่หลุด
ไม่ทุกคนแล้วลิปพี่เตยนี่ขนาด cleansing อ่ะปีนี่ก็น่า cleansing อ่ะ แล้วมันติดลิปแบบนี้วะ
อือหือ
ลมอุ้มหลุดไหม
เออ
ลมอุ้มไม่หลุด
เออ
เลยูไม่หลุด
เออ
โอ้
คืนนี้ลองดู
อืม
เรียยูด้วยนะ
ว้าย
ชอบอ่ะ
<laughs>
จบแม่ตรงนี้ ร้อย
บูมสวยแล้ว
ใช่ไหม
บูมลิปเบอร์อะไร
เลิศ บูมาริเบอร์สี่เมื่อกี้คือเมื่อกี้นะแม่หนูนะเกิดมานะไม่เคยรอแบรนด์ไหนรอแต่แบรนด์แม่คนเดียว
เห็นครั้งที่คนที่แล้วเขาพูดแบบนี้
หนูเนี่ย หนูรักแม่ที่สุดเลยนะ
เดี๋ยวรอแม่
ไม่เขาอาจจะให้เราจ้างเขาไปไลฟ์กับเขาไง
แม่ ไม่
เออไปเลยแม่
เราไม่มีเวลาค่ะแม่เพราะ
เออ
ของมันต้องไปชุดนอนนะมันรับแต่ผู้ชาย
อะไร เออ
เออ
ขึ้นเตียงอ่ะมันไม่รับแม่
ใช่
จริงเหรอ
หรอกเออ
จริงหนูไม่รับแบรนด์แม่ไม่รับอุ้ยไม่รับแบรนด์ผู้หญิง
จริงเหรอ โอเคส่งดีเจแมนไปนะ
แป้งมีสามสีมีคนบอกถามรีวิวสีแป้งพี่เตยค่ะ
เออ
สามแป้งสามสี
แป้งมี 3 สี 01 02นะคะ01ก็คือคนขาวมากขาวจั๊วแบบยายบูมเลย
อ่า
อืม
02ก็คือคนผิวกลางๆผิวสีแทนผิวสาวเอเชียนะคะ03ก็คือคนผิว2สีผิวสีน้ำผึ้งนะคะ
ไม่เหลียวไม่ออก
กดได้เลย
ได้ไหม
ตามสีเลย1 2 3นะ
เลอะ
เออ
สว
คุณสวย
ย
เจนนี่เช็ดไม่ออกลมปุ่มไม่หลุดเลิศ
แล้ว
เออเลิศนะ
ถ้าสาธิตได้ไหมคะไป
โต๊ะ
โอ้มันไม่ออกจริงอะเนาะ
ฮะ อะไร
มันไม่ออกมันไม่ออก
โอ้มันติดดี
เลิศแม่
ใช่มันติดดีมากมันติดดี
มากเลยทุกคน
ลิปแม่นี่เลิศนะเนี่
มาก
นี่คือ
ย
ใช่ค่ะ
cleansing ที่แบบว่าไอ้นี่เลยนะ
<coughs> ทำมาเพื่อลมอุมเลยูโดยเฉพาะให้ลูก
โอ้
โอ
บูม
้
ไอ้ขอสวัสดคอนซีลเลอร์หน่อยได้ไหม
<laughs> เนี่ยไม่หลุดแน่คืนเนี้ย ไม่หลุด
สวัสดคอนซีลเลอร์หน่อย
ฮะ สวอตคอนซีลเลอร์
เบอร์หนึ่งอ่ะ
อ่ะเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่ง
อันนี้ก็เบอร์หนึ่ง
เออ ขอบใจมากแก
อ่ะก็หยิบเบอร์อื่นมาสิ
เออ
แล้วเราจะหยิบเบอร์หนึ่งเหมือนฉันทำไม
ขอเช็ดปากไว้จะเปลี่ยนสี
เอาละ
ก็นึกว่ามันมีสี่เบอร์อ่ะเป็น
เป็นสีชมพู
ต่อไปเบอร์สาม
เจ้าของจริงปะเนี่ยกู
เออ
อืม เอามาของพี่เตยนะเราจะให้กดกันจนถึง300,000นะ
เย่
ว้า
เออ
ยรักที่สุดเลยเดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
300,000แล้วเดี๋ยวเราจะติด อุ้ยแม่
อ่ะ
RS เฮียจ่ายเพิ่มด้วยเพิ่มเวลาเลย
คนกัน ไม่แค่ให้เฮียไม่เก็บลิขสิทธิ์ก็บุญหัวหนูแล้ว
ไม่เก็บเลยไม่เก็บเลย
ว้าระวังหล่น
เออเออเออ
นี่
เฮียไม่เก็บแน่นอนแต่ว่า Universal เก็บแน่นอน
ส้มอิดหน่อยค่ะส้มอิดใครจะเป็นคนทาดีเบอร์04ใช่ไหม
แม่บอกหลังบ้านด้วยนะ Universal Music เนี่ย
โอ้นี่มัน ต้องเป็นพี่เตยไหมต้องพี่เตยปะ
หล่อน
อ่ะแม่ส้มอีก
มา
หน้าพี่เตยอ่ะสีอะไรก็ได้
คอนซีลเลอร์
อืม
คือวันนี้เรามาด้วยราคาแหละ
199เวอร์มาก
กดซื้อไปเล่นๆทุกคนเป็นของขวัญ
โอ้โหจะ300,000แล้วจะ300,000แล้วนะ
ของขวัญให้ตัวเองในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา
เลิศนะแม่ หนูไม่เคยเจอใครปากสวยเท่าแม่มาก่อนเลยหนูนะชอบหนูชื่นชมแม่แค่คนเดียวหนูรักแม่
ปากสีแดง เข้าได้
อืม
แม่เชื่อหนูสิ
ชอบ รักตรงนี้แหละ
อันนี้เฮียได้จ่ายให้บูม10,000ด้วยใช่ไหม
ไม่รู้เลยแต่เราเต็ม
ไม่รู้เลย
โอ้
ที่กับทุกแบรนด์อยู่แล้ว
โอเค
ใช่แต่หนูรักแม่ที่สุดนะอ้าย
เดี๋ยวจ่ายเพิ่ม
มึงอย่า
ทำไมทุกคนได้ราคา 165นะ
น่ะ
พี่เตยสวยมาก
เออเกรงใจอะแม่
อันนี้คือเบอร์4นะคะน้ำตาลแดง
อืม
คือเป็นสาวสายฝอคือเป็นสาวแบบ exotic เป็นสาวแบบ sex worker อ่ะบอกได้เลยพูดได้ไหมคำนี้ใน
อูฮะ
TikTok ดิ
ไม่ได้
ไม่รู้ไม่ได้ไม่
ปิวปะเนี่ย
ไม่ได้ไม่ได้ I love TikTok I love TikTok
ได้ไม่ได้แม่ไม่ได้
I love TikTok I love TikTok
แต่วันนี้คนแต่งหน้าน้องเจนนี่สวย
จริงเหรอขอบคุณค่ะ
พี่บอยนั่งขำละ
เนี่ยลิปนี่แหละต้องแบบสีนี้
โอ้เพลงขนาดนี้
มาหนูขอลองสีนี้
เริ่มเลย
เพลงขนาดนี้
02ก็สวย
02สวยหวาน
อืม
แน่นอก
นะ
ทุกคนไม่เบื่อแน่นอกเหรอ
พี่เตยดู02
สวยหวานแต่เหมาะกับเจนนี่นะเพราะเขาหน้าหวาน
เนาะ
จริง
หน้าหวาน
เอ้า
ฉ่ำ
บุมบึนปาก บุมบึนปากแบบคุณไม่
แม่มาดูดิ
<laughs> ทำไมล่ะ
เข้าอ่ะ
อีนี่มาก็สายมาบึนปากใส่กูอีก
เออ
วันนี้น้องยิวไม่ลองมาเลยอ่ะน้องยิวส่งลูกนอน
ขอเหตุผลได้ไหมว่ามาทำไมถึงมาสาย
แม่ลูกสองอ่ะ
อ๋อ
โอ
เด็กๆแบบว่าต้องการ
้ย
ให้นมลูกเสร็จ
พ่อหรือแม่คนใดคนหนึ่ง
เพิ่งได้ลงรูป
ให้นมลูก
ให้นมลูกเสร็จวันก่อนเขาเห็นเขา
อืม
happy birthday ใครบางคนอยู่
ใครอ่ะ
เอ
อะไรอ่ะ
อใช่ไหม
อีบูมีผัวเหรอ
ไปเรื่อยไปเปื่อย
ผัวเธออ่ะที่เธอให้ขายแบรนด์เนมอยู่ตอนเนี้ย
ไม่ใช่
อันนั้นไม่ใช่ผัวเหรอ
ฮ่า
แฟน
ขอทิชชู่หน่อยเอ้า
เดี๋ยว
โอเค
อีนี่ผัวกับแฟนมันต่างกันตรงไหนวะ
อืม
กดเลยได้ราคาเท่าไหร่กันบ้าง
ทำหน้าที่ไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกัน
คะทุกคน
แฟนคือยังไม่เสียตัวว่างั้น
อยากดูสีแป้งสีแป้งอ่ะนี่สีแป้งคืออันนี้คือ
เออ
ค่ะ
ค่ะ
02สีแป้งอันนี้คือ02น้องลุก01 01ยายบูแม่ขอ01หน่อย
สลับ
ได้ค่ะแม่อันนี้เล
นะ 01 02แล้วนี่0อะไร
ย 03
03มา แป้งอ่ะก็กดไปเลยถูกมาก
แป้งปกปิดดีมากเลยอ่ะเอาจริงนะปกปิดดีมาก
ไปซื้อคือไม่ใช่ในไลฟ์เนี่ยไม่ได้แล้วนะคะวันนี้วันเดียวเท่านั้นวันนี้วันเดียวเท่านั้นมา
ค่ะ
จ้ะ
สนุกสนานกัน
อืม ตอนนี้จะ 300,000 นะขาดอีก10,000สุดท้ายน
มาสนุกสนานกัน
เย้
ะ
ขาดอีกหมื่นสุดท้ายกด
โห
ดีมากเขาดาว 2 นาทีหน่อยเขาดาว2
รัวๆกดรัวๆค่ะ
นาทีเลย
มาเลย
ลูกจ้ะ
โอ้ยขอบคุณค
ดู
ย้ำ
่ะ
ตะกร้าหน่อย
อีกรอบหนึ่ง
เจนนี่ดูตาสีรูป
สีกับลิปรูปไม่ตรงกัน
คืออะไรอ่ะ
RS คะ ตะกร้าสีกับรูปในตะกร้าไม่ตรงกันเขาบอกสีในตะกร้ากับรูป
เบอร์หรือเปล่า
ไม่รู้แล้วล่ะ
หรือว่าเบอร์
งงละ
กดไปเลยลูกเอาสีที่ตัวเองชอบสีตะกร้าในรูปไม่ตรงกันหรอ
ไม่ตรงกันค่ะเธอ
น่ารักจังเลยอ่านคอมเมนต์ด้วยวันนี้มีคอมเมนต์โชว์ข้างหน้าไง
เอ อมีคอมเมนต์โชว์ด้วยนะคะ
อ๋อเหรอคะปกติไม่อ่าน
โอ๊ย
ไม่ได้อ่าน
เออ
ไม่อ่านแล้วทำอะไรกันนะ
ก็ต้องขายไงเพราะเขาต้องขายตลอดไง
ไม่มันไม่ทันไงช่วงแรกๆอ่ะ
ใช่ เจนทาลิปแล้วเหมือนอึ่งเลยค่ะอุ๊ยคอมเมนต์นะแม่
เออ
ทำไมแกล้งกันขนาดนี้
โอเคนะ ไม่ตรงกันหรอ
01 กับ 04กดลิฟต์แล้วคิดถึงจังเลยค่ะทาสีแป้งให้ดูหน่อย
อ๋อที่แขน
อืม
นี่ไง
ไง
อยู่บนหน้าทุกคนเลย
หน้า นี่ไงหน้า 3
ของหนูเบอร์หนึ่ง
หน้าใบเตยทาเบอร์3มา
4หน้าแม่ทาเบอร์3นะคะวัน
พี่
นะคะ
นี้
เตยขอดูหน้าพี่เตยหน่อยค่ะ
ของหนูเบอร์หนึ่ง
หน้าแม่ทาเบอร์3นะคะทุกคนแต่ว่าแบบใช้ไอเนี่ยตัวหินโกลโกลแปะ
เออ
เออ
มาหน่อยนะคะ
โอ
ซึ่งปก้ติมันจะคุมมันเนาะเป็นแป้งคุมมันนะคะนี่ใช้ดีมาก
ใช่ค่ะ
ลูกค้ายืนยันเลยนะวันนี้ราคาดีมาก
ขอบคุณนะคะ
เย
199
199
้
ขออีกจะอีกโหอีก 4,000 บาท
นาทีสุดท้ายแล้ว
นาทีสุดท้าย
นาทีสุดท้ายนาทีสุดท้าย
หนึ่งนาทีสุดท้าย
199ค่ะ
โอ้ my god
ทำได้หรือเปล่า
Oh my god
ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อ่ะจบได้ไหมเนี่ย
40 วิสุดท้ายค่ะรัวรัวอุ้ยไลฟ์เจนนี่ทั้งที
199ทุกคน
ไลฟ์เจนนี่ทั้งทีรัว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 
เกินมากเกินมากเอาสีอะไรดีอ่ะเอาเบอร์ 2ไป
รัวรัวใกล้แล้วทำไมมันไปเร็วได้ขนาดนี้อ่ะ
เบอร์2เบอร์ 3 เบอร์2 เบอร์3คนแบบว่าผิวอ่อนๆ
แบ๊วแบ๊ว
ผิวอ่อนๆนะคะ
แบ๊วๆนะคะแล้วก็มีคอนซีลเลอร์มีแป้ง
เบอร์ 1สีแดงคริสต์มาสคริสต์มาสตรุษจีนปีใหม่ใดๆเบอร์1ก็สวยจริงๆก็เป็นคนชอบสีแดงมากแป้งเนี่ยเบอร์2สาวเอเชียคอนซีลเลอร์เลือกไปได้เลยแล้วแต่ใครจะเลือกใช้แบบในส่วนไหนของใบหน้า
อืม จ้ะ
199วายใกล้แล้ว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 หมดเว เวลาพอดี300,000 เนี่ยหมดเวลาพอดีเลย5วิแล้ว
เลิศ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 
โอ้ยขอบคุณนะคะ
เราบล็อกได้ไหมคะ
บล็อกใครคะ
คอมเมนต์อะไรแบบเนี้ย
บล็อกได้นะทำไมมีเหรอมีคอมเมนต์ไม่ดีเหรอ
คอมเมนต์ใครอ่ะ
ใจร้าย
ทำไมอ่ะ
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่เดี๋ยวค่อยว่า
อยากเห็นผู้ชายค่ะ
อุ้ยพี่ลุกน่ารักอ่ะบอก
เห็นไหม
นิสัยไม่ด
ใจร้ายนี่คือด่าแรงแล้วเนาะ
ี
เจ็บ
ใจร้าย
ด่าใครใจร้าย
ใจร้ายจริง
เดี๋ยวหนูบล็อกให้
เออ
มันมีอันหนึ่งเห็นไหมหนูเห็นไหม
ด่าใครใจร้ายอ่ะ
ไหนอ่ะ
หนู
เราใจร้ายตรงไหน
หนูสายตาสั้นดี
ไหนอ่ะ
จริงหนูมองไม่เห็นจอไม่เห็นคอมเมนต์เพราะหนูสายตาสั้น
น่าจะมีคน บล็อกให้หนูหรือเปล่าเนี่ย
ไม่ใส่เพราะใส่แล้วมันเห็น
โอ๊ย
เออ
บล็อกไปเลย
สวยเยอะ
แกแล้วชอบพี่ลุกเหรอใจร้าย
อืม
นิสัยไม่ดี
โอ้ยไอ้นิสัยไม่ดีด้วย
ไอ้นิสัยไม่ด
ขอบคุณที่สั่งแป้งนะคะ
ี
ขอบคุณมากขอบคุณทุกออเด
เออ ขอบคุณ
วันนี้น้องเจนนี่มีอีก
อร์ค่
ค่ะ
หลายเจ้า
ะ ใช่เดี๋ยวมีพี่บ๊วยรออยู่พี่บ๊วยมาขายอะไรนะคะวันนี้แล้วก็แม่ตา
ดูกันได้ทั้งคืน นี่
เออ
นี่หูย อยากกอดแม่บุตรใช่ลูกค้าหลักของแม่ตั้งแต่10
แม่บุญทุ่มของเราอีกหนึ่งคน
ปีที่ผ่านมา
เออ
วันนี้ฝากแม่ตาด้วยนะคะโรงสีข้าวมาจากแม่ตาจังหวัดอะไรนะ
ได้ค่ะ โอ
กำแพงเพชรค่ะ
้
ข้าวสารแม่เลิศสุด
แต่พี่บ๊วยเหมือนมานั่งดูเฉยๆนะวันนี้
เหมือนครับ
ไม่ได้มาขายอะไรเลย
อ่า
ขอบคุณพี่เจน
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับหมอหมี ค่ะ
Love you.